สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ JACKK TO BUILD กันอีกเช่นเคย และคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอีเวนต์ใหม่ที่กำลังมีกันอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็ภายในคลิปจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันได้เลยครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่หน้าเว็บของ Sea of Thieves กันก่อนเลยครับ ซึ่งเดี๋ยวผมลิงก์เนี่ยผมจะแปะเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยแล้วกันครับ ก็อันดับแรกให้เราล็อกอินโดยใช้ Account ของเราเนี่ยนะครับ ล็อกอินเข้าไป โอเค หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วเราก็จะเจอกับหน้า รูปภาพของเรือแล้วก็ skin ต่างๆที่ เขาจะมีให้เรานะครับ เมื่อเราทำสำเร็จครบทุกอย่าง อีเวนต์นี้ขอเรียกชื่อว่า Shorden Go Hunter Flare ซึ่งอีเวนต์เนี้ยก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนสิงหาวันที่ 26 นะครับ ในเวลา 7 AM จนถึงเดือน September กันยาวันที่ 9 6:59 AM นั่นเองครับ ก็นี้ก็จะเป็นวันที่เริ่มแล้วก็วันที่หมดเขตในช่วงเวลาอีเวนต์นะครับ ซึ่งอีเวนต์เนี้ยหลักๆเลยเราก็จะต้องเก็บฟันของฉลามของรางวัลที่เขากำหนดไว้ว่าก็จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนั่นเองครับ ก็ชิ้นแรกก็เป็นธงใบเล็กๆที่อยู่บนเสากระโดงเรือนะครับ ซึ่งอันนี้เราจะต้องเก็บฟันฉลามได้ทั้งหมด 25 อันนะครับ แล้วก็อันต่อไปซึ่งจะเป็น skin เรือฉลาม ซึ่งเราจะต้องเก็บฟันฉลามให้ได้ 50 อันนั่นเองครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหัวเรือที่เป็นปลายหอกแหลมหรือชงวกนั่นเอง ก็เราจะต้องเก็บให้ได้ทั้งหมด 75 ฟันฉลาม และอันสุดท้ายที่เราจะต้องเก็บก็คือใบเรือ เราจะต้องเก็บทั้งหมด 100 อันนั่นเอง การเก็บ ผมจะขออนุญาตแบ่งเป็น 2 แบบนะครับ ซึ่งแบบแรกก็คือแบบที่เราทำได้ครั้งเดียวกับแบบที่เราสามารถทำได้เรื่อยๆ ซึ่ง แบบที่เราจะทำได้ครั้งเดียวนั่นก็คืออันนี้ครับ One Off Challenge ซึ่งจะมี 5 อันก็คือให้เราไปอ่านหนังสือ The Hunting Deep ที่เกาะ Devil Ridge ซึ่งเราอ่านตรงนี้เราก็จะได้ 5 ฟันฉลามนั่นเอง โอเคครับ ก็บริเวณของหนังสือที่อยู่บนเกาะ Devil Ridge นั่นเอง จะอยู่ตรงประมาณทิศ ทาง SE ของเกาะนะครับ จะอยู่ทางใต้ๆของเกาะ ซึ่ง อันเนี้ยครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณขอบหิน ประมาณนี้นะครับ และต่อไปเราจะต้องอ่าน Merrick Journey ที่ The Ripper Hideout ถ้าเราอ่านตรงนี้เราก็จะได้ 5 ฟันฉลามอีกเช่นกันครับ ส่วนหนังสือเล่มที่ 2 ก็จะอยู่บริเวณ The Ripper Hideout นะครับ จะอยู่เกาะอีกเกาะหนึ่งครับ ที่เป็นเกาะแยกนะครับ ที่ไม่ใช่เกาะที่เวลาไปเดินขายของนะครับ ส่วนทิศทางนะครับ ให้เราหันไปที่เกาะที่เราขายของปกตินะครับทิศในทางทิศ SE และกำลังหันครับ หันหน้าไปทางทิศ W หน่อย แล้วก็เดินตรงไปครับ เราก็จะพบกับกองไม้ที่วางคั่นกันอยู่ครับ แล้วก็ถูกมัด แล้วก็จะมีหนังสือ Journey เล่มที่ 2 นั่นเองครับ อันที่ 3 อันนี้เราต้องถูกฉลามฆ่าตายนะครับ แล้วก็ไปเทคไฟออกมา เราก็จะได้ 5 ฟันฉลามอีกเช่นกัน อันที่ 4 อันนี้ หลังจากที่เราเทคไฟแล้วให้เราเอาไฟที่เราได้เนี่ย ไฟสีน้ำเงินเนี่ย เอาไปจุดบนเกาะหรือหาตะเกียงที่อยู่บนเกาะครับ จุดเราก็จะได้อีก 5 ฟันฉลามนั่นเอง ส่วนอันสุดท้ายเราต้องเก็บเนื้อฉลามทั้งหมด 10 อันเนี่ย เอาไปให้กับ The Hunting Call นะครับ ซึ่งจะอยู่ในแมปให้ครบทั้งหมด 10 อย่างนั่นเอง โดยเนื้อฉลามเนี่ยก็ต้องย่างด้วย โอเคครับ รูปแบบที่ 2 ที่ผมบอกก็คือ อันนี้เราจะต้องฆ่าเมกาโลดอนครับ ใช่เลยครับ ฆ่าอย่างเดียวครับ ไม่มีอะไร ก็ระดับต่างๆของเมกาโลดอนเนี่ย ก็จะแตกต่างกันไปครับ ในการได้ฟันฉลาม โดยตัวสีน้ำเงินเนี่ยก็จะได้ที่ 10 อัน ตัวสีม่วงก็จะได้ที่ 20 อัน ตัวสีดำแล้วก็มีครีบแดงเนี่ยก็จะได้ที่ 30 อันนั่นเอง ตัวสีเหลืองเราจะได้ 40 ฟันฉลาม และตัวสุดท้ายที่หายากที่สุดก็คือ ฉลามสีขาวเราจะได้ 100 ฟันฉลามนั่นเอง หลังจากที่เราอาจจะฆ่าฉลามหรือตามล่าฉลามเรียบร้อยแล้วจนครบทั้งหมด ก็มันจะตันที่สิ้นสุดที่ 100 อันนั่นเองครับ ก็ ถ้าเราเก็บครบเรียบร้อยแล้ว skin เนี้ยจะถูก add เข้าไปในกล่อง Modify เรือเองโดยอัตโนมัติเลยครับ โดยไม่ต้องไปซื้อ เดี๋ยวพูดถึงเมกาโลดอนก่อนครับ ก็ เมกาโลดอนเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยจะโอกาสเกิดจะไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งตัวที่เกิดออกมาง่ายที่สุดก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับรองลงมาก็สีม่วง สีดำ สีเหลือง และยากที่สุดก็คือสีขาวนั่นเองครับ ก็ผมแนะนำเลยนะว่าการที่เราไม่ต้องไปโฟกัสกับการตามหาเมกาโลดอนมากครับ ให้เรา อย่างที่ผมเล่นเนี่ยผมก็พยายามไปหาฟาร์มไป เปิดหัวกะโหลกแดงฟาร์มไปเรื่อยๆ หลังจากที่เรา ทำสำเร็จแล้วขนสมบัติแล้วก็ระหว่างที่เรากำลังจะไปขายที่ Outpost หรือ Ripper เนี่ย เราก็จะมีโอกาสที่จะได้เจอกับเมกาโลดอน ในสีต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะต้องสุ่มด้วย อย่างผมเล่นผมก็จะเจอส่วนใหญ่ก็จะเจอ แค่4ตัวนะครับ โดยตัวที่เจอบ่อยที่สุดก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินนั่นเอง เป็นไงบ้างครับกับ quest Hunter of the Deep หรือ quest ตามล่าปลาฉลามเมกาโลดอนนะฮะ ก็อันนี้จะเป็น quest อีเวนต์เสริมที่ทาง Rare เนี่ยเขา add เพิ่มเข้ามานะครับ ว่าจะมีกิจกรรมต่างๆ ในแต่ละเดือนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ถ้ามีกิจกรรมอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพยายามมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยในการทำเพื่อศึกษาแนวทางเพื่อมาบอกให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจได้อย่างง่ายที่สุดนั่นเองครับ quest นี้อยากให้ทุกคนเนี่ยรีบทำนะครับ ก็ผมทำมาตั้งแต่วันที่ 26 นะครับ จนมันถึงวันที่ 1 แล้วก็จะเหลือประมาณอีก ถ้านับวันนี้ด้วยก็เหลืออีก 9 วันนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมารีบทำ quest นี้ก่อนที่จะเขตนั่นเองครับ ก็ skin ต่างๆที่ได้มานี้ ก็สวยใช้ย่อยเลยนะฮะก็เป็น skin ฟรีที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปเสียตังค์ซื้อนั่นเองครับ พี่ครับ แล้วถ้าผมยิงเมกาโลดอนอย่างเดียวนั้นจะได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราอาจจะต้องยิง ไปถ้าเกิดสมมติเราโชคดีเราเจอตัว 40เราก็ยิง ไปเรื่อยๆ เก็บฟันของมันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ได้ฟันครบ 100 ก็จะได้ ใบเรืออันใหม่ มาเหมือนกันนั่นเองครับ หรือถ้าใครโชคดีเจอเมกาโลดอนสีขาวเนี่ย ยิงตายก็ได้ไปเลยครับ 100 อันก็สำเร็จ quest ได้อย่างรวดเร็วครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแล้วก็อีเวนต์ต่างๆใน Sea of Thieves มา บอกให้ทุกคนได้รู้กันด้วยนะครับ อีกทั้งใน ช่องของผมเนี่ยยังมีคลิปต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคลิปการฟาร์มของการทำ quest 1 ถึง Total 9 นะครับ ก็อย่าลืมกดคลิกที่ลิงก์ด้านบนด้วยนะครับ โอเคครับ แต่วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อีเวนต์หน้าจะเป็น quest อะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ